สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Phim Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พิมกำลัง <laughs> เห็นตุ๊กตาข้างหลังไหม ไม่ใช่อะไรวันนี้พิมจะมาห่อของขวัญแล้ว พิมจะดูซิว่าสามีกับพิมใครจะห่อได้สวยได้เร็วกว่ากันนะคะ เดี๋ยวจะลองมาดูกันนะคะ แต่ว่าไอของเล่นที่เห็นนะคือพิมจะต้องโละบริจาคบ้างนะคะ ของเล่นเยอะมาก ของห้องซีวาก็เยอะมากๆห้องลูกชายนะคะ แล้วของตอนนี้สามีกำลัง darling say hello
Hello.
<laughs> อันนี้ก็คือของเล่นของที่ซื้อมาบ้างบางส่วนนะคะ แล้วก็มีของมีอีกหลังบ้าน มีอีกจุดหนึ่งก็คืออันนั้นก็จะเป็นของผู้ใหญ่ อันนี้ของเด็กของเด็กของลูกสาวกับลูกชายนะคะ แต่ว่าถ้าคนเห็นจะแบบเฮ้ยทำไม spoil ซื้อของเล่นให้เยอะนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงต้องซื้อของเล่นให้เยอะอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวพิมพ์ก็จะทำไปพูดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะต้องช่วยเขาห่อแล้วก็จะมาดูซิว่าสามีกับพิมพ์ใครจะห่อได้สวยกว่ากันนะ โอเค ตามพิมพ์มาเลย เรามาเริ่มห่อกันเลย คือถ้าเป็นลูกชายเราจะห่อเป็นไดโนเสาร์นะคะ จะแบบ <coughs> รู้ไก่ขออภัย พิมพ์ยังมีไออยู่นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็เลย เปื่อยกันทั้งบ้าน ลูกสาว <coughs> ลูกสาวของลูกสาวนะคะ พิมพ์จะใช้เป็นสีชมพูซะทั้งหมดนะคะ เพราะว่าก็คือผู้หญิงก็ชมพูเนาะผู้ชายก็จะแบบกรีนฟ้ามั่งอะไรอย่างนี้นะคะ คือจะบอกว่าทำไมถึงซื้อของเยอะ ซื้อของให้ลูกเยอะนะคะ บางบ้านนี่แบบเยอะมาก เยอะมากจริงพิมพ์นี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวก็เถิบเข้ามาใกล้ๆนิดนึง เพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยเวลา <coughs> เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านซะส่วนใหญ่นะคะเพื่อนๆ ยิ่งหน้าหนาวเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย ดังนั้นเราก็ต้องมีของเล่นของเล่นให้เขาได้เรียนรู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้เล่นได้อะไรเขามันหนาวอะเราก็ไม่ได้ค่อยได้ออกไปไหนด้วยแล้ว จะไปบ้านเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยขนาดเพื่อนข้างๆบ้านนะ เพื่อนบ้านพิมพ์นะ พิมพ์ก็ยังไม่เคยไปนั่งเล่นไปอะไรนะ ทั้งๆที่ก็โอ้ก็รู้จักบ้างนะคะ แต่ว่าเราไม่เหมือนเมืองไทยเนาะเมืองไทยเนี่ยโอ้ยรู้จักกันทุกบ้าน เอาของไปกินเอาอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ไม่นะคะ คือเขาอยู่ใครอยู่มันนะคะที่นี่ นี่ของลูกชายเลโก้ เราก็จะพิมพ์ก็จะต้องซื้อของพวกนี้มาพัฒนาสมองเขาด้วยนะคะ ของลูกสาวก็จะเป็นเลโก้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับเลโก้เหมือนกันนะคะ แต่น่าจะเป็นชิ้นใหญ่กว่านะ อันนี้ของซิวานะคะ ของลูกสาว อันนี้ก็เป็นบล็อก เป็นตัวต่อเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ มีรถมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ลูกสาวก็จะมีซื้อสกูตเตอร์ให้เขาด้วยนะโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ๋อตรงนี้ <laughs> ชี้ไม่ถูกตรงนี้นะคะอันเนี้ยที่เป็น Peppa Pig นะคะ ก็คือให้เขาเล่นหัวหาย <laughs> ก็คือให้เขาเล่นนะคะ บางทีก็เล่นอยู่ในบ้านในอะไรนี่แหละ เพราะว่าเหมือนข้างนอกเนาะ ถ้าเป็น summer time อย่างเงี้ยออกบ่อย ออกบ่อย summer time จะออกบ่อยมาก แต่ถ้าเป็นช่วง winter ช่วง autumn อะไรอย่างเงี้ยฤดูใบไม้ร่วงอะไรเงี้ยมันก็เริ่มหนาวแล้ว แล้วช่วงเนี้ยธันวาใกล้คริสต์มาสแล้วโอ้หนาว ถ้าจะไม่ได้ไปไหนอะ ถ้าจะไปก็จะไปเล่นพวก play school เขาเรียกอะไร soft area อะไรพวกเนี้ย คือจะต้องอยู่ข้างใน ถ้าจะไป park ไปสวนสาธารณะนี่แทบจะน้อยมาก เพราะมันหนาว เราก็ไม่อยากให้ลูกเป็นหวัดเป็นไข้ด้วยเนาะนานๆไปทีอะไรเงี้ย แล้วช่วงเนี้ย โอ้ยจะเป็นหวัดเป็นอะไร จะบอกว่าสามีเสร็จไปหนึ่งกล่องแล้ว You want to show darling?
Yeah.
นี่ that's good perfect perfect ค่ะ
Perfect.
<laughs> แต่ก่อนนะ เวลาพิมพ์อ่ะ เวลาพิมพ์มาแรกๆโอ้ยพิมพ์จะห่อสวยสวยมากสวยจนแบบเขาแปลกใจว่าอุ้ยอุ้ยทำไมเธอถึงห่อสวยอย่างนี้ มีริบบงริบบิ้นอะไรอย่างนี้ใส่ผ้าด้วยนะเดี๋ยวนี้เนี่ยปับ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 รีบห่อ เพราะว่าของมันเยอะ ของมันเยอะจริง <coughs> ปีนี้อาจจะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเยอะนะคะ เพราะว่าจะเน้นไปทางพวกพัฒนา เขาเรียกอะไรอะ เรื่องการเรียนรู้ซะมากกว่าเพราะสิวาเขาก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อพวกอะไรมาให้เขาอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ยังไม่รู้เราต้องไปหาอีก อันนี้แค่น้ำย่อยเฉยๆนะคะ เราคงไม่ซื้อเยอะหรอกบอกตรงเพราะปีนี้ โควิดด้วยเนาะเราก็ต้องช่วยกันประหยัดนะคะ เพราะว่า คือตอนที่โควิดมาครั้งแรกอะสามีพิมพ์หยุดไปตั้ง6 เดือน7 เดือนอะคิดดูโอ้โห ตอนนั้นแบบสุดๆอะ ก็เลยโอ้ยฉันต้องประหยัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องประหยัดกันจริงๆนะคะ เดี๋ยว มาห่อกันก่อน นี่นะเขามีนี้ด้วยนะ สวยไหม อันนี้เป็นตัว ติดนะคะ เหมือนสติ๊กเกอร์นั่นแหละ ติดแล้วก็ การ์ดมันเหมือนการ์ดเล็กๆนะคะ แล้วก็เขียนว่า Merry Christmas นะคะ แทนพวกโบ หรือแทนพวกริบบิ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่ารักนะ เดี๋ยวพิมพ์มาให้ดู นะคะ แล้วเขียนข้างใน เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบ เพนกวิน น่ารักดีนะ สามีเสร็จไป2กล่องแล้ว จะ2กล่องแล้ว เรากล่องใหญ่ช่วยสิ น่ารักอยู่นะดูสิ น่ารักไหม บอกตรงแล้วตอนเด็กๆอะพิมพ์ไม่มีของเล่นอย่างนี้หรอก จะได้สักหนึ่งอันนะโอ้โหเอาเหอะ กว่าจะได้สักหนึ่งอันนี่ ทำเอาด้วย รถเนี่ยไอ้ที่รถที่มันลากๆอ่ะ ที่มันมีเขาเรียกอะไรนะที่มันมีผูกจูงอ่ะ นั่นก็พ่อทำให้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีของเล่นเขาหรอก <laughs> ฐานะค่อนข้างจะลำบากสมัยก่อนเนาะคะ แล้วของเล่นมันก็แพงด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีปัญญาซื้อโลกตอนนั้นนะ อันนี้พิมพ์รีบห่อเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวพิมพ์จะต้องไปรับลูกชายลูกชายอยู่บ้านแม่ยากแล้วรีบห่อให้เขาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาเห็นไอ้ พิมพ์ซ่อนของเล่นไว้เรื่องของเรื่องแล้วก็ต้องรีบห่อไม่งั้นพอเขาไม่เห็นใช่ไหมว่าซ่อนไว้อย่างเงี้ยเขาจะรู้อะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะก็ไม่จะไม่เซอร์ไพรส์นะคะ แล้วเวลาห่อของนะเราจะไม่แน่นหนานะเราจะใช้แค่สกอตเทปแค่ไม่กี่อันเพราะว่าเวลาเด็กแกะมันแกะยากเขาแกะปุ๊บปุ๊บพอดีได้เลย นะคะแต่ว่า เดี๋ยวพิมพ์จะขอไปเอากรรไกรก่อนนะเดี๋ยวมา เสร็จแล้วหนึ่งกล่องนะ ติดแค่นี้พอเวลาเขาฉีกเขาจะได้ฉีกง่ายๆนะคะ กล่องที่สองเสร็จแล้ว อันนี้เป็น Play-Doh set นะคะ เป็น Play-Doh ก็คือเขาเรียก อะไรนะคะ ดินน้ำมัน ใช่ใช่ดินน้ำมัน สามีเสร็จไป3แล้วค่ะ เขามีกรรไกรน้อยนะสามีมีกรรไกรยาวมาก เสร็จอีกหนึ่งกล่องค่ะ อีกเสร็จหนึ่งกล่องค่ะ อันนี้อันใหญ่สุดเลย หนักด้วย สกูตเตอร์ สกูตเตอร์ปั๊บปั๊บปิ๊ก
The next 304 Tomorrow, 788 66 400 contact us .co.uk. You'll get regular updates, photos.
เสร็จแล้วนะคะอีกหนึ่งกล่องนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด นะคะ เดี๋ยวพิมพ์มาดูก่อน 1 2 3 4 5 คนละ5กล่องนะคะ คือประเดิม อันแรกก่อนคนละ5กล่อง เดี๋ยวเราก็มีเวลาเราก็จะไปซื้อเพิ่มอีกนะคะ แต่ว่าคงไม่ได้ซื้อให้เยอะเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วซื้อให้เยอะมากนะคะปีแล้วซื้อให้เยอะมากกองคนนึงเลย <coughs> เดี๋ยวพิมพ์ว่ากะจะไปซื้อพวกหนังสืออะไรพวกนี้แล้วก็เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยนะคะ แล้วก็พวกที่เกี่ยวกับlearning ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราคง ห่อสำหรับเด็กก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีเวลาเราก็จะห่อของผู้ใหญ่ด้วย เพราะว่าเวลาห่อของผู้ใหญ่เด็กเขาเห็นแล้วเขาก็ ไม่คิดอะไรแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเป็นพวกของเล่นอย่างเงี้ยเขาก็จะอุ้ยอยากดูอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันไม่เซอร์ไพรส์เขาด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บพวก เดี๋ยวพิมพ์จะเก็บบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าจะลบของเก่า ออกแล้วก็จะได้มีของใหม่มาเพื่อที่จะได้มีพื้นที่อ่ะเนาะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือส่วนน้อยนะคะ อยู่ในกล่องนี้อยู่ข้างบนห้องเขานะไม่มีที่แล้วจริงๆ วันนี้กะว่าจะทำให้เสร็จนะคะ เยอะมาก เยอะมากจริง อันนี้ขนาดพิมพ์บริจาคไปบ้างนะคะ โอเค นั้นก็ขอบคุณมากเลยนะคะ กับทุกคนนะคะที่ชมคลิปวิดีโอพิมพ์นะคะ ยังไง โอ้ร้อน ร้อนเลย ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอคลิปต่อไปนะว่าพิมพ์จะทำอะไรให้เพื่อนๆดูนะคะ คือจะบอกว่า <coughs> ถ้าพิมพ์อยู่ไทยนะ ถ้าพิมพ์แบบว่าสามารถปิ้งอย่างเงี้ย แล้วของเล่นไปอยู่ไทยได้พิมพ์จะไปบริจาคเลย เพราะว่าของเล่นมันเยอะมาก ตามช็อปตามพวกตามช็อปบริจาคนะคะโหเยอะมาก เยอะมากจริงๆ เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ย บ้านหนึ่งเนี่ย <coughs> หน้าเทศกาลปีใหม่เนี่ยเทศกาลสงคริสต์มาสอย่างเงี้ยเขาจะซื้อให้เยอะมาก เยอะเยอะมากบางบ้านนี่นะหมดเป็นแบบ โอ้โห ไม่รู้จะเท่าไหร่นะ เนินกองเป็นเนินเป็นภูเขาเลย อันนี้พิมพ์นี่แบบว่าย่อยๆมากเลยนะคะเพราะว่าก็อย่างที่บอกเนาะเขาก็แบบว่าอยากให้ อยู่แต่บ้านอ่ะเด็กอยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้ดูหนังมากดูอะไรมาก ก็จะเล่นของเล่นพัฒนาการสมองไปประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปเก็บบ้านแล้ว เราก็ต้องไปเก็บข้างบนด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย see you later ค่ะ